ระบบนี้เป็นระบบแจ้งซ่อมนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับ ก็ไปที่แอดมินครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับของแอดมิน พอเข้าระบบแล้วเนี่ยก็จะมี โอ้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็คือตัวระบบเนี่ยค่อนข้างครบครันนะครับ ในการใช้งานในหน่วยงานราชการ บริษัทนะครับ หรือว่าองค์กรต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับ ค่อนข้างครบถ้วน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของมันก่อนครับ ไล่จากข้างหลังไปข้างหน้าแล้วกันนะครับ ก็จะมีออกจากระบบนะครับ ก็คือก็ล็อกเอาท์ออกอะพูดง่ายๆนะครับ ต่อมาก็คือตั้งค่าระบบนะครับ นี้ก็จะเป็นเปลี่ยนรูปโลโก้นะครับ อาจจะเป็นรูปโลโก้บริษัทอะไรก็เปลี่ยนจากตรงนี้เลยนะครับ ชื่อหน่วยงาน นะครับ ชื่อหน่วยงานตรงนี้นะครับ แล้วก็โทเค็นไลน์นะเพื่อแจ้งเตือนผ่านไลน์เดี๋ยวเราจะมาใส่โทเค็นไลน์ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าอย่างอื่นก่อน ต่อมาบุคลากรครับ ก็จะมีหัวหน้างาน หัวหน้างานนะครับ ก็ มันก็จะเด้งเข้าไปที่ไลน์กลุ่มหัวหน้างานอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มหัวหน้างานได้เลย ต่อมาก็จะเป็นช่างซ่อม นะครับ เพิ่มข้อมูลของช่างซ่อมลงไป ต่อมาก็เป็นสมาชิกทั่วไปนะ ก็ ก็เป็นคนในองค์กรนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาข้อมูลพื้นฐานครับ ก็คือประเภทงานซ่อม เราสามารถเพิ่มประเภทงานซ่อมได้ครับ มีไฟฟ้าประปาเครื่องจักรอาคารสถานที่นะครับอ่ะต่อมาจะเป็นเรื่อง อ่าอินเทอร์เน็ต ใส่เพิ่มไป ใช่ไหมก็กดสามารถกดเพิ่มลบแก้ไขได้นะครับ ตรงนี้ ต่อมาก็คือตำแหน่งนะครับ มีอาจารย์ มีนักศึกษา มี อะไรอ่ะ หัวหน้า หัวหน้าแผนก นะครับ เจ้าหน้าที่ นะครับสมมติว่าเป็นโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะเป็นอาจารย์นักศึกษา แต่ถ้าเป็นองค์กรทั่วไปก็อาจจะเป็นหัวหน้าแผนกเจ้าหน้าที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็มีฝ่าย มีแผนก มีบริหาร มีวิชาการ มี การเงิน สมมติครับ มีการเงิน มีบัญชีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะ ก็แค่เพิ่มข้อมูลทั่วไปก็ยังไม่สำคัญอะไร เดี๋ยวเราไป ทำงานที่สำคัญสำคัญเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องบุคลากรเดี๋ยวผมจะเพิ่มลงไปแล้วกันนะครับ หัวหน้างาน นะครับ ชื่อนายหัวหน้า นามสกุลงานนะครับ อ่า เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ หัวหน้างานเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่อมานะครับ ช่างซ่อมนะครับ เป็นศูนย์ศูนย์สองแล้วกันนะครับ ก็เป็นช่าง ไอ ที แล้วกันนะครับ นาย ช่างซ่อม ศูนย์ศูนย์สอง อ่า โอเคนะครับ ตามนี้ ต่อมาเรามาทำโทเค็นไลน์กันก่อนดีกว่านะครับ โทเค็นไลน์เนี่ยเราก็เข้าไปที่ไลน์ครับ แล้วก็เราก็สร้างกลุ่ม หลังจากที่เราตั้งกลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Line Notify นะครับ ก็ search เลยครับ Line Notify นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก Line Notify นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมล ไลน์ของเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ขวามือบนนะตรงนี้เนี่ย เราก็เลือกหน้าของฉัน นะครับ ลงข้างล่างเลยนะครับ ก็เลือกคำว่าออกโทเค็นนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกกลุ่มครับ เลือกรายกลุ่ม ก็มีกลุ่ม หัวหน้าช่างตรงนี้ครับ กลุ่มหัวหน้าช่าง แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นว่าหัวหน้าช่าง หรือเป็นคำว่าอะไรก็ได้นะ ตรงนี้นะ alert แจ้งเตือนอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เราจะออกนะครับ กดออกโทเค็นครับ เรากดคัดลอกครับ เอาเลขโทเค็นเนี่ย ไปวางที่รายกลุ่มหัวหน้าช่างนะครับ กดอัปเดตข้อมูล เรากดคำว่าอัปเดตครับ เห็นไหมก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เรียบร้อย ต่อมาที่รายกลุ่มช่างครับ ก็ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะทำกลุ่มกลุ่มกลุ่มช่างเนี่ยรายกลุ่มช่างเนี่ย ให้เราไปที่ที่ไลน์ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามีที่กลุ่มไลน์ของหน้าช่างแล้วตรงนี้ครับ ให้เราเชิญครับ กดเชิญ อ่าเราก็เห็นแล้วครับคำว่า Line Notify นะ ก็กดเชิญมานะครับ ให้มันอยู่ในกลุ่ม แล้วก็เราก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ที่ไลน์กลุ่มช่างนะครับทำแบบเดียวทำแบบเดียวกันเลย หลังจากที่ข้างตั้งค่านะครับพวกไลน์โทเค็นอะไรทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ก็ก็ลองไปลองใช้งานกันดีกว่านะครับ ก็ออกจากระบบนะครับ คราวนี้ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ต้องกดลงทะเบียนนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวหน้าช่างหรือเป็นตัวช่างเองเนี่ยก็เข้ามาได้เลยที่แอดมินเป็นคนเจนให้นะครับ แบบนี้ นะก็จะเป็นหน้าของหัวหน้าช่างนะ ก็จะมีเมนูของหัวหน้าช่างนะ แล้วก็เห็นไหม หัวหน้าช่างเนี่ยก็สามารถแอดช่างได้นะครับ เห็นไหมเมนูก็จะไม่เหมือนของแอดมินนะ แอดมินก็จะมีหมดเลย แต่หัวหน้าช่างก็สามารถ ดู พวกเมนูพวกซ่อมซ่อมได้นะ แจ้งซ่อมได้ แล้วก็สามารถเพิ่มจำนวนช่างขึ้นมาเองได้นะครับ ส่วนเป็นของตัวช่างเองนะครับที่เราตั้งไว้ก็คือ ศูนย์ศูนย์สอง ของยูของช่างทั่วไปนะ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เห็นไหมของช่างทั่วไปเนี่ยก็ จะมีน้อยกว่าหัวหน้าช่างแล้วก็แอดมินนะครับ เมนู ก็เอาไว้รับงานซ่อมอย่างเดียวเลยนะครับ มีแค่นั้นเลย คราวนี้เราออกจากระบบนะครับ ไปที่ลงทะเบียนนะครับ ให้ผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยเข้ามาลงทะเบียน นะ ก็ใส่เลยครับคำนำหน้านะครับ เช่น นายเรียนเก่ง นะครับ อ่านเยอะ นะครับเลือกตำแหน่งตำแหน่งนะกับฝ่ายเนี่ยมันก็มาจาก master ที่เป็นแอดมินนะสมมติเป็นเจ้าหน้าที่นะอยู่ธุรการ ก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะครับ อ่าก็ใส่เบอร์ลงไปครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพื่อยืนยันต่อไปก็เป็นอีเมลนะครับ เป็นอีเมลที่ใช้งานจริงนะครับอ่าก็ใส่เข้าไปนะครับก็พอทำการ กรอกไปหมดเรียบร้อยนะครับให้เรากดคำว่าบันทึกนะครับเพื่อ ไปขอ password นะครับในการเข้าสู่ระบบ พอเราคลิกตกลงเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นการ ดูรายละเอียดนะครับที่เราแจ้งสมัครเข้ามานะครับเพื่อขอใช้ระบบนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยก็กดแก้ไขข้อมูลได้นะครับเพื่ออัปเดตข้อมูล จะได้ไม่ต้องไปออกจากระบบแล้วก็เข้ามาสมัครใหม่นะครับแต่ถ้าเราไม่สมัครแล้วเนี่ยก็กดยกเลิกไปนะครับ เมื่อเราโอเคในข้อมูลของเราแล้วนะครับก็ทำการกดยืนยันข้อมูล ก็จะได้ password มาครับนี่ password นะครับให้เราคัดลอก password ไว้นะครับหรือว่า save เก็บไว้นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ให้จำให้ได้ เสร็จแล้วกลับไปที่หน้าหลักครับ พอไปที่หน้าหลักแล้วเนี่ยให้ทำการล็อกอินโดยการใส่อีเมลลงไปครับ password ก็ที่ได้มาครับแล้วกดยืนยัน โอเคครับก็จะทำการเข้าสู่ระบบเพื่อทำการแจ้งซ่อมของ พนักงานทั่วไปนะครับ ประมาณครับเราก็จะมาเริ่มการแจ้งซ่อมเลยนะครับ ก็กดคำว่าบันทึกการแจ้งซ่อมเลยครับเพื่อขอทำการแจ้งซ่อมก็เลือกประเภทงานซ่อมนะครับก็คือมาจากที่แอดมินนะครับเป็น master นะครับสร้างขึ้นมาส่วนอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบุอุปกรณ์ก็คืออินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้ เน็ตเข้าไม่ได้อะไรก็ว่ากันไปครับ หมายเลขครุภัณฑ์มีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็กดขีด dash ไปนะครับสถานที่ติดตั้งใช้งานอาจจะเป็น ตึก ผู้บริหาร นะครับเขาจะได้ไปซ่อมถูกสาเหตุก็คือ เอ่อใช้งานไม่ได้ ก็ด่วนที่สุดนะครับเรื่องอินเทอร์เน็ตมันด่วนมากนะครับถ้ามีรูปภาพเราก็ใส่รูปภาพลงไปนะครับ ถ้าไม่มีก็เว้นไว้อ่ะสมมติว่าถ้ามันมีนะ พอเราอัพรูปนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็ทำการบันทึกนะกดบันทึกไปเลย พอเรากดยืนยันเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นรายละเอียดที่เราแจ้งซ่อมไปเมื่อกี้นะพร้อมรูปภาพ มาแล้วก็จะมีใบบันทึกแจ้งซ่อมขึ้นมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะส่งนะครับ ส่งข้อมูลลงไปเนี่ยก็เปลี่ยนรูปหรือแก้ไขข้อมูลได้เลยนะครับ ถ้าไม่เอาเราก็ยกเลิก ถ้าโอเคทุกอย่างเราก็กดยืนยันข้อมูลได้เลยนะครับ พอเรากดยืนยันข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเด้งกลับมาที่หน้าแรกนะครับ แล้วตัว Line Notify นะครับ ที่ ไลน์กลุ่มอะตรงกลุ่มหัวหน้าช่างครับก็จะขึ้นมาครับว่า นี่มีงานซ่อมมาครับ ที่ตึกนี้พร้อมรูปภาพแนบมา ส่วนตัว User ธรรมดานะครับ ก็จะมีของที่รอซ่อมหนึ่งรายการนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปครับ ก็เข้าไปดูได้ครับ ก็คือ ก็คืองานอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ที่เราแจ้งซ่อมไปเมื่อกี้นะครับ ก็กดดู detail ได้นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับโอเคนะครับ ก็กดให้ดูอีกรอบนึงโอเคนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ เราก็จะออกจากระบบนะครับ เพื่อไปที่หัวหน้าช่างนะครับ อ่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ หัวหน้าช่าง หัวหน้าช่างก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่ามีงานเข้ามาที่ ไลน์ ถูกไหมครับ ก็คลิกไปที่รอซ่อมนะ พอคลิกไปที่รอซ่อมแล้วเนี่ย ก็ส่งไปที่ช่างนะ ส่งไปที่ช่าง แล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลยครับ ส่งที่ช่าง เลือกช่างเลยครับ นี่ช่าง ไอ ที นะครับ กดยืนยัน พอกดยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยจำนวนที่แจ้งซ่อมของหัวหน้าเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็มันอยู่ที่ตรงช่องกำลังซ่อมนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ช่องกำลังซ่อม ตรงลายครับตรงลายกลุ่มนะครับ ของกลุ่มช่างนะครับ ก็จะเห็นขึ้นมาครับว่าหัวหน้าเนี่ยส่งงานมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งมาให้ช่างคนนี้นะครับ เป็นคนซ่อม คราวนี้เราก็ออกจากระบบครับ ไปที่ช่างคนนั้นครับ ก็คือ ศูนย์ศูนย์สอง นี่ครับ ก็รอซ่อมแล้วนะรอซ่อมก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของงานครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดรายละเอียดของงานนะครับ รายละเอียดงานมันคืออะไรครับ ก็อ่าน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 ไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีอันแรกนะครับ ก็คือต้องเอางานเนี่ยส่งไปให้คนอื่นต่อทำต่ออีกทีนะครับ ไม่สามารถทำเองได้นะครับ ก็คือรูปที่มันเป็นเหมือนลูกศรไปทางขวามือครับ เช่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะเสียมาจากเครือข่ายแม่นะครับ เราก็กรอกลงไปครับว่ามันเป็นเพราะว่าต้องซ่อมมาจากเครือข่ายแม่ ต้องแจ้งช่างอินเทอร์เน็ตภายนอกเนี่ยมาทำ ต่อมารูปกากบาทนะครับรูปกากบาทเนี่ยเป็นการยกเลิกการ การซ่อมนะครับ ก็ระบุสาเหตุได้นะครับ ว่าทำไมเราถึงยกเลิกการซ่อมนะครับ ต่อมานะครับอันสุดท้ายครับ ก็จะเป็นการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ผมจะ กรอกระบุไปที่ตรงนี้นะครับ ก็ระบุวิธีการซ่อมลงไปเลยครับ เช่น อ่า restart แล้วกัน restart อ่า เราเตอร์ใหม่ อ่า ใช้งานได้ปกติแล้ว นะครับ เราก็กดยืนยันเลย นะครับ ก็จะไม่มีงานซ่อมแล้ว เรากดไปที่หน้าหลักนะ ก็จะมีงานที่ซ่อมเสร็จนะหนึ่งรายการมาอยู่ตรงนี้ ถ้าส่งต่อก็อยู่ตรงนี้ ถ้ายกเลิกก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าปิดงานจำหน่ายก็อยู่ตรงนี้ ทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไปดูที่ซ่อมเสร็จครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นะเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ คราวนี้เรากลับไปที่ user นะ ก็คือ r นะ r at gmail dot com แล้วก็ ใส่รหัสลงไปนะครับ รหัสที่เขาส่งมาทาง อีเมลของเรา ไม่ใช่อีเมลของเรา รหัสที่เขาส่งมาให้นะ เราก็เข้ามาครับ เพื่อมาตรวจรับงานนะ ก็จะมีซ่อมเสร็จอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เพื่อตรวจรับงาน ก็กดคลิก นะครับ ที่เขามาซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย มันใช้งานได้จริงไหม หรือมันซ่อมเสร็จแล้วไหม อะไรยังไงนะครับ ก็คลิกคำว่าตรวจรับงาน เพื่อให้คะแนนความพึงพอใจนะครับ เรากดยืนยัน เราก็ทำการเขียน ลงรายชื่อลงไปครับ เพื่อตรวจรับงานครับ ก็สมมติเซ็นชื่อลงไป นะ เสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกครับ อ่าก็จะไปทำก็จะเป็นการ อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับ ตรวจเช็ครับงานครับ ตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ครับ ปิดจำหน่ายงานก็อยู่ตรงนี้นะกดคลิกเข้ามา ก็ปิดงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มันก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแจ้งซ่อมนะตั้งแต่ต้น นะจนจบ คราวนี้เราจะกลับไปที่แอดมินนิดนึงนะครับ ที่แอดมินเนี่ยเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม ก็จะมีการรายงานครับ นี่ การรายงาน เห็นไหมปิดงานซ่อม อันนี้คือสถานะคือปิดไปแล้ว แต่ถ้าอยู่ระหว่างซ่อมก็จะขึ้นมาครับ รายงานว่าเฮ้ย มันมีงานซ่อมอะไรนะที่มันยังค้างอยู่ในระบบบ้างเนี่ย นะจะได้ให้แอดมินเนี่ยไล่เก็บนะไล่ดูงานไหนที่ยังค้างๆอยู่ นะอันนี้ก็เป็นงานซ่อมทั้งหมดนะทั้งหมดเลย ทั้งยังซ่อมไม่เสร็จสถานะยังรอซ่อมอยู่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมาก็คือประเมินงานซ่อม นะครับก็มาดูประเมินงานซ่อมครับได้ห้านะอยู่ตรงนี้ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ ระบบแจ้งซ่อมนะครับ ก็ ที่เห็นมาทั้งหมดครับก็สามารถทำงานได้ตามที่เห็นเลยนะครับ ถ้าใครสนใจระบบอะไรก็สามารถมาพูดคุยแล้วก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ เพื่อจ้างงานกันได้นะครับ